สวัสดีครับ อยู่กับช่องช.ชัชวาลย์นะครับผม วันนี้พาลูกชายมาไถไร่ครับ ครับเพิ่งก็ไถไปรอบแรกครับ เพิ่งหัดให้ครับไถเกียร์หนึ่งครับผม ปกติแล้วก็ไถเกียร์สองแล้วครับผม ก็ ตอนนี้อยู่ป.3ครับผม8 ขวบครับ ตัวเล็ก คนเล็กก็มาครับผมคนเล็ก ยังอยู่อนุบาลอยู่เลยครับ ตัวน้อ ตัวน้อ อายครับอาย ก็ทั้งหมดแปลงนี้ทั้งหมด25 ไร่ครับผมเป็นแปลงตัวเองครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็ เพิ่งกู้มันออกไปครับกู้มันเลยไม่ได้ลงคลิปให้ดูเลยครับผม รอบที่แล้วทำร่อง ยกร่องยาวลายนี้ครับทีนี้ฝนตกมาแล้วมันขวางน้ำก็เลยเปลี่ยนลายใหม่ครับก็เลยไถเปลี่ยนลาย จะเอาลายนี้ครับ ก็ฝนตกมา 2-3 วันที่ผ่านมา มันเน่านะครับดีที่เอาออกทัน ครับสุดหัวงานแล้วครับผม กลับครับเพิ่งหัดให้ครั้งสองครั้งเองครับ ให้เขาค่อยๆหัดไปครับ เดี๋ยว เรามารอที่ ร่อง ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ มาแล้วครับ เป็น LC708 ครับผม LC708 HP ครับผม ใส่ท่อสูตรของ FKL ครับผม ท่อสูตร FKL ครับผมปลายเลสครับ ปลายไทเทเนียมครับผม มาแล้วครับ เสียงหวีดดังลั่นเลยครับ <laughs> ก็ อาจจะขรุขระนิดนึงครับนอกจากตอนไถรอบแรก ไถรอบแรกไว้ผมไถไปลายนี้ครับผมเนี่ย อันนี้ไถตัดร่องครับผม ไถตัดร่อง ก็ช้านิดนึงครับเพราะไถเกียร์หนึ่งครับ ท่อสูตร FKL ครับผม สั่งได้ครับผมก็ใน YouTube ก็พิมพ์เข้าไปท่อสูตร FKL ครับผมก็ขึ้นเลยครับ อันนี้ผมซื้อมา 3,000 ครับผม คอเลต แรงๆหน่อยแรงๆ ย้อนแสงนิดนึงนะครับผม ครับ ก็ ชาวบ้านเขาเรียกก้อนขี้ไถก้อนขี้ไถอาจจะไม่สาดเท่าไหร่ครับผม เพราะเขาวิ่งช้าครับผมแค่เกียร์หนึ่ง โตโน่ดูพี่เต็มโตโน่โตโน่ดูไว้เด้อเราจะหัดให้พี่ โตโน่โตขึ้นเราหัดให้ครับผม นี่เขาเข้าร่องแล้วครับ ไม่ต้องถอยหรอกลูกห่างลงเลย ไปเลย เหยียบแรงๆ เหยียบแรงๆ นี่เดี๋ยวโตโน่ดูพี่แต้มถ่ายครับผม ตามไปดูครับเดินตามไปดูหน่อยครับ เด็กป.3 ครับผม ก็ขับเป็นแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วครับ ค่อยๆหันให้เขาไปครับ ดู ลองถ่ายอาจจะไม่กบกันนักเท่าไหร่เพราะวิ่งช้าครับผม เดี๋ยวมารอบหน้าผมจะขึ้นไปนั่งดูเขาตอนเขาขับด้วยครับ เด็กป.3 ครับผมช่วงนี้ก็ไปโรงเรียนไม่ได้ครับผม สถานการณ์โควิดยังคับขันมาก ก็ไม่ค่อยอยู่บ้านครับผมพาเขาออกมาไล่มาสวน ถ้าอยู่บ้านก็ คนผ่านไปผ่านมาเยอะครับผมไม่รู้ว่า จะมีเชื้อมาตอนไหนก็เลยพาเขามาอยู่ไร่ครับ ที่ทั้งหมดมัน30ไร่ครับผมแปลงนี้ของผม ก็ ตรงนู้นครับย้อนแสงนิดนึงนะครับนี่ตรงนู้นล้อมทำคอกวัวไว้ครับผม กับปลูกหญ้าครับปลูกหญ้าเนเปีย ก็คลิปเก่าๆก็ลงอยู่ครับ การ แปลงนี้25ไร่ผมปลูก 1,081กับ แขกดำครับผมอย่างละครึ่งแปลงก็ได้มันรวมกันอยู่ที่100 ตันอยู่ครับ ก็ราคา2 บาท2 บาท 15ครับผมที่ได้ ไม่รู้ทางบ้าน ของเพื่อนๆราคามันเป็นยังไงบ้างครับผม มาแล้วครับกำลังจะมา ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม ช่อง ช.ชัชวาลย์ ช่องเล็กๆครับผม นานๆจะได้ลงคลิปทีนึงครับ ไม่ค่อยว่างเลย มาแล้วครับ เหยียบมาแล้วครับ ท่อสูตรของ FKL เสียงหวีดออกดีนะครับผม เวลาขับไม่ค่อยได้ยินนะครับ แต่เราอยู่นอกรถจะได้ยินดังดี ครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะลองให้เขาไถเกียร์สองดูนะครับ แต้ม แต้ม ใส่เกียร์สองนะ เกียร์สอง ครับ ย้อนแสงนิดนึงครับผม เอางานไถ โอ้ หัวมัน รอบแรกมาไถไปก็เก็บมันได้ตันกว่าครับผม ที่เก็บกู้ขึ้นรถไปขายไม่หมด มาเก็บได้อีกตัน 3ครับผม ก็ให้ชาวบ้านเขามาเก็บเอาครับผม ก็เก็บ ก็มากันหลายคนก็เก็บรวมกันไปขายแบ่งกัน <laughs> ก็ส่วนมากก็เป็นทีมงานที่ช่วยกู้ช่วยถอนแหละครับผม ครับ บอกเขาใส่เกียร์สองแล้วเขาจะได้ยินหรือเปล่า คอยดูครับ ลองดูให้เขาขับเกียร์สองดู ก็ส่วนมากให้เขาไถแต่ไร่ครับ นายังไม่หัดให้ครับ เพราะนานมีคันนาแบบกลัวเขาขับขึ้นคันนา <laughs> อืดๆนิดนึงครับ เขายังเลี้ยงหางไม่คล่องเลย ช่วงเจอดินหนืดดินอะไร เห็นพี่แต้มไหมลูก พี่แต้มขับรถครับ แรงๆ แรงๆ ขับแรงๆหน่อย <laughs> เออ ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็ฝากเม้นต์เข้ามานะครับ อยากให้ปรับปรุงตรงไหนครับ มีอะไรแนะนำให้กับมือใหม่ครับ แนะนำให้หลานชายได้นะครับผม โอเคครับ งั้นผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม ครับ สวัสดีครับ